สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูโจในวิชาภาษาอังกฤษอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ให้นักเรียนหยิบหนังสือ Smart English เล่ม Workbook ขึ้นมาค่ะ จากนั้นให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 83 นะคะ แล้วดูที่ข้อ C ข้อ C มีคำสั่งว่า match the sentence parts ก็คือให้โยงเส้นประโยคให้ถูกต้องนะคะ จะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวา มี 4 ประโยค 4 ข้อ เดี๋ยวเราจะมาอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ ฝั่งซ้าย ข้อ 1 This is ข้อ 2 He has ข้อ 3 I can ข้อ 4 What can ส่วนฝั่งขวานะคะ อันแรก you do อันที่ 2 run บรรทัดที่ 3 my head และบรรทัดที่ 4 long hair เมื่อเราฝึกอ่านแล้ว เดี๋ยวเรามาฝึกโยงเส้นกันค่ะ ข้อ 1 คำว่า this is เราจะโยงไปหาคำว่าอะไรดีคะ มี you do run my head and long hair ถูกต้องค่ะ This is my head นักเรียนโยงเส้นไปที่ my head เลยค่ะ ต่อไปข้อ 2 He has โยงไปที่ไหนดีคะ You do run หรือว่า long hair คะ ถูกต้องค่ะ long hair นักเรียนโยงเส้นไปหา long hair เลยค่ะ ข้อ 3 I can I can อะไรดีคะ เหลือ you do กับ run ถูกต้องค่ะ I can run โยงเส้นไปหา run เลยค่ะ และข้อสุดท้าย What can you do โยงเส้นไปหา you do เลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้ว เด็กๆมาดูด้านล่างนะคะ ข้อ A คำสั่งว่า match the big letters to the small letters ก็คือให้นักเรียนโยงเส้นตัวพิมพ์ใหญ่ไปหาตัวพิมพ์เล็ก มี 5 ตัวนะคะ มีตัว J ตัว G ตัว Q ตัว R และตัว E มีตัวอย่างที่ตัว J โยงเส้นให้แล้ว จากนั้นให้เด็กๆ โยงเส้นข้อที่เหลือเองนะคะ ใช้ไม้บรรทัดโยงเส้นให้สวยงาม เมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปหน้า 83 ส่งใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ